เรียกว่าอัปเดตกันทุกเป็นรายชั่วโมงเลยล่ะค่ะกับมหกรรมซีเกมครั้งนี้นะคะเมื่อเช้าประกาศไม่เก็บค่าตั๋วเข้าชมสำหรับคนในประเทศกัมพูชาเอาตกบ่ายมาประกาศไม่เก็บค่าลิขสิทธิ์ซะแล้วนะคะ ก็สาเหตุก็คือไม่ได้อะไรไม่ต้องมีคิดเยอะ ขายไม่ออกอะไรแจกเขานั่นแหละค่ะนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะนี่ก็พอดีเจอในเพจนี้นะคะก็เลยเอามาฝากคุณผู้ชมอัปเดตอัปเดตอัปเดตพี่น้องอ่าไม่ใช่พี่น้องก็ได้เพื่อนอ่าเห็นคุณผู้ชมบอกว่าไม่ต้องไปเรียกมันพี่น้อง เราเรียกว่าเพื่อนข้างบ้านและการคุณป้าข้างบ้านนะ ที่เป็นเจ้าภาพซีเกมสองพันยี่สิบสามน่ะก็ใส่เกียร์ถอยหลังเลยล่ะค่ะนะคะประกาศไม่เก็บค่าลิขสิทธิ์แล้วนะไม่เก็บค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดให้ชมฟรีทั้งซีเกมครั้งที่สามสิบสองและอาเซียนพาราเกมครั้งที่สิบสองนะคะก็ก่อนนี้ก็ตกเป็นประเด็นถูกวิจารณ์อย่างหนักค่ะกรณีเรียกเก็บลิขสิทธิ์เป็นชาติแรก คือเป็นชาติแรกที่กล้าทำนะคะกล้าเรียกเรียกว่าถ้าไม่มึนจริงก็ไม่กล้าหรอกค่ะนะคะเป็นแบบว่า เป็นอะไรอ่ะเขาเรียกตัวเปิดตัวเปิดตัวตึงตัวตึงเออนะ เรียกเก็บไทยเราสูงถึงแปดแสนดอลลาร์ หรือว่ายี่สิบแปดล้านบาทจนเกิดดราม่าถล่มอย่างหนักนะคะ ล่าสุดนะก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการจากอ่ารัฐบาลของประเทศเพื่อนบ้านประเทศ ข้างบ้านเราเนี่ยค่ะว่าไม่เก็บเงินอย่างแน่นอนรัฐบาลตัดสินใจไม่เก็บค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดการแข่งขันทั้งในทีวีในประเทศและต่างประเทศ รัฐบาลยังจะให้เข้าชมฟรีแก่ผู้ชมทั้งในและต่างประเทศรวมทั้งรวมถึงพิธีเปิดและปิดตลอดจนกิจกรรมการแข่งขันทั้งหมด คณะกรรมการจัดการแข่งขันซีเกมของประเทศเพื่อนบ้านได้กล่าวในแถลงการณ์นะคะ และพูดถึงเรื่องอ่าสี่ชาติที่ซื้อไปแล้วล่ะนะเขาบอกว่าที่สี่ชาติที่ซื้อไปแล้วประกอบด้วยเวียดนามมาเลสิงคโปร์และอินโดนีเซียแม้จะยังไม่เคยเปิดเผยตัวเลขอย่างเป็นทางการแต่คาดว่าน่าจะจ่ายไปประมาณสิบล้านบาทซึ่งทั้งหมดก็น่าจะได้เงินคืนนะคะจบดราม่านะคะเกี่ยวกับค่าลิขสิทธิ์นะคะ ก็คง ป้าว่าส่วนมากอ่ะแรงกระเพื่อมสุดก็คงจะเป็นที่ฟิลิปปินส์แหละล่ะค่ะที่โวยวายนะบอกว่าจะได้จัดแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนั่นแหละนะมันเป็นซีเกมที่อัปยศอดสูหดหู่ใจเหลือเกินนะ อ่าและทีนี้เราก็ไป อ่านคอมเมนต์สิคะ อันนี้เอามาจาก เอ็ม อาร์ จี Sport นะคะเราจะไปอ่านคอมเมนต์ แรกกันเลยนะคะ คนนี้บอกว่าการแข่งขันครั้งนี้ไม่มีแรงกระตุ้นจิตใจให้นึกอยากติดตามหรือเฝ้าชมการถ่ายทอดสดเพราะการดำเนินการทุกอย่างไม่ได้อยู่บนพื้นฐานแฟร์เพลย์เปี่ยมไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมและการเอาเปรียบประเทศสมาชิกความไม่พร้อมในทุกๆด้านพูดดีมากนักกีฬาไทยจะเบียดบังชัยชนะไปแทบทุกประเภทกีฬาอ๋อนักกีฬาไทยจะถูกเบียดบังชัยชนะ ไปแทบทุกประเภทกีฬาอาจได้เรียกว่า เจ้าภาพยักยอกชัยชนะเราไปด้วยความเจ็บช้ำน้ำใจจึงเป็นเหตุให้ไม่อยากคิดอยากจะชมแม้กระทั่งพิธีเปิดและปิดอืมตรงใจคนนี้พูดดีมากพูดแบบสุภาพแต่ว่าเชื่อเฉือนนะคะคุณผู้ชมขานะคะ อืมแล้วคนนี้ก็คือมีแซวล่ะค่ะมีแซวล่ะค่ะว่า ประเทศเพื่อนบ้านคงจะเขียนข่าวเชิดชูสมแดดอย่างใหญ่หลวงล่ะค่ะคือว่าสมแดดนี่คือฮีโร่ของชาวประเทศเพื่อนบ้านเรานะคะเออ ก็คนนี้ก็ยังไงก็กีฬาพื้นบ้านขอสามผ่านคือไม่คือแบนไม่ยอมดูนะคะคนนี้ก็ยังคงแบนอยู่แหละค่ะไม่ดูครับนะ คนนี้โอ้คนนี้ไม่อยากอ่านเลยค่ะคือว่าโลกสวยไปหน่อยนะคะเดี๋ยวอ่านแล้วเดี๋ยวทัวร์จะลง อืมคนนี้ก็ยังคงยังคงยืนยันไม่ดูแล้วก็แปะแปะภาพเดี๋ยวป้าจะให้ดูว่าเขาแปะภาพอะไรลงมานะคะก็คือภาพที่โลโก้อ่าแบรนด์กับแบรนด์ไอ ซีเกมนี่แหละค่ะนะคะ คนนี้บอกว่าถูกกระแสคัดค้านและโจมตีเรื่องการเก็บค่าลิขสิทธิ์ที่แพงมากจากแฟนกีฬาชาวไทยและเพื่อนบ้านอย่างมากโดยเฉพาะกับประเทศที่เรียกสูงถึงยี่สิบแปดล้านบาทในที่สุดประเทศเพื่อนบ้านก็ต้องยอมแพ้เจ้าภาพก็ต้องยอมแพ้ไม่เรียกเก็บและคืนให้กับสำหรับประเทศที่จ่ายไปแล้วทำให้ประเทศต่างๆยกให้ ไทยเป็นฮีโร่เป็นตัวคัดค้านแล้วก็ประสบความสำเร็จอืมนะคะ อืมคนนี้บอกเสียตังค์ดู Netflix แล้วต้องดูให้คุ้มอืมคนนี้บอกกรรมตามทันนะคะสี่สี่นาทีที่แล้วบอกกรรมตามทันอ่ะเดี๋ยวอ่ะเขียบแคปไปให้คุณผู้ชมดูหน่อยนะคนนี้นะ ก็ ปากบอกอยากทำนู่นทำนี่ให้ชาวโลกได้เห็นมึงเสือกเก็บลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดชาวโลกจะได้เห็นยังไงก่อนเออใช่ผู้ดีมีเหตุผลอยากจะโปรโมทนะคะอยากได้ทั้งเงินอยากได้ทั้งกล่อง ฉลาดกว่านี้ก็ไม่มีแล้วค่ะมึงอ่ะอีแคม นะคะก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ชาวโลกเขาทั้งตลกขบขันทั้งสมเพชเวทนาละค่ะเออนานๆทีแทนที่จะโอ้โห ทำตัวให้มัน fair play ตั้งแต่ทีแรกนะไม่โดนเขาสาบกันทั้งอาเซียนแบบนี้หรอกนะคะนี่แหละเพราะว่ามีผู้นำวิสัยทัศน์แบบว่าจ้องจะเอาทุกเม็ดนั่นแหละมันถึงได้กลายเป็น ประเทศที่จัดซีเกมได้น่าอัปยศอดสูนะคะ คนนี้บอกว่าให้ดูฟรีก็ยังไม่ดูเลยใช่ตรงใจคุณป้าเลยค่ะแต่คุณป้าอยากดูนิดนึงนะพูดตรงๆอยากดูตอนพิธีเปิดที่ว่าให้คนเข้าฟรีนะพี่อยากดูเห็นป้าอยากดูความเละ นะคะว่าจะเละแค่ไหนนะจ๊ะ โอ้ยคนนี้บอกว่าอ้าวดาวกระเทยดาว ติ๊กต็อก ไปไหนล่ะมาอ่านข่าวนี่หน่อยเออใช่น้องน้องแคมคนสวยที่บอกฟันเลอะฟันเลอะเป็นไงล่ะมึง ดูฟรีคนอื่นเขายังว่าแพงเลยไอ้ซีเกมที่จัดโดยประเทศ อะไรอ่ะประเทศ สามนาฬิกาล้าหลังเนี่ยเออ จริงๆแล้วไม่อยากจะว่าไม่อยากจะถมตุยไม่อยากจะบูลลี่อะไรนะแต่ว่าเห็นสันดานเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมันน่า มันน่าด่าแหละคุณผู้ชมขานะคุณป้าก็ไม่ใช่ว่าจะจะ ปากคอเลาะร้ายอะไรมากมายแต่เวลาเห็นมันพูดแล้วมันหมั่นเคี้ยวมันหมั่นตับเหลือเกินนะใครเป็นมั่งใครเป็นเหมือนป้าไหมคะอืมคนนี้บอกว่าคนที่จ่ายไปแล้วก็ท่านบอกว่าวุ้นเส้นบอกไม่คืนไม่หนีไม่มีไม่จ่าย <laughs> คนนี้บอกหวังจะรวยแต่ซวยเพราะไทยนะคะ คนนี้บอกคิดถูกแล้วกีฬาเพื่อสามัคคีไม่ใช่หวังแต่เงินของเจ้าภาพอืม คนนี้บอกอย่าเชื่อเพิ่งเชื่อข่าวอะไรง่ายๆ เกิดพรุ่งนี้มีค่า service charge เพิ่มมาจะได้ไม่น่าแหกเออใช่นะไม่เก็บค่านี้เดี๋ยวจะเก็บค่านั้นอีกหรือเปล่าเหอะเหลี่ยมขนาดนี้เหลี่ยมทุกดอกและบอกว่าเพื่อมิตรภาพอืมคนนี้จะบอกว่าอนาถาเกมนะคะ เออ คนนี้ก็บอกว่าไม่ดูเหมือนเดิม อืม อยากเก็บค่าลิขสิทธิ์ อุปกรณ์แต่มีอุปกรณ์ไม่ไม่มีความพร้อมความเชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยีสุดท้ายไอ้อุปกรณ์ก็ไม่รู้มีจริงไหมปากดีสุดท้ายก็ไม่มีใครช่วย อืม ยังไงก็ไม่ดูเสียความรู้สึกไปแล้วคนนี้ว่านะ คนนี้บอกเดี๋ยวพรรคการเมืองพรรคหนึ่งก็เชียร์ขึ้นมาอันนี้ไม่รู้ว่าพรรคไหนไม่รู้ว่าพรรคใครนะคะเราไม่ต้องไปเอามาใส่ใจนะคะ อืม ก็ ถ้าเก็บในอัตราที่เคยเก็บเก็บกันทุกครั้งที่ผ่านมาประเทศไหนก็เต็มใจจ่ายใช่ค่ะนะ นี่เรียกเก็บซักกะรวยเลยงานนี้ใครจะโง่ยอมจ่ายง่ายๆใช่นะชาวบ้านชาวเมืองเขาเก็บสิบมึงจะเก็บหมื่นอย่างเงี้ย เออเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้พอได้ทีแล้วก็จะเอาโหควักเงินในกระเป๋าคนอื่นและบอกเพื่อนบ้านเพราะเพื่อนเผลอหน่อยแหมจบเงียบๆนะ เออไม่เก็บก็ไม่ดูคนนี้บอกว่าไม่เก็บก็ไม่ดูคนนี้ก็ไม่ดูนะคะต่อให้ดูฟรี คนไทยก็ยังไม่อยากดูเลยค่ะน่าสงสารเขานะคะเออขายไม่ออกแล้วก็มาไล่แจกฟรีแจกฟรีคนก็ยังว่าแพงโอ้ตายแล้วเพราะอะไรเนี่ยทำตัวเองทั้งนั้นเลยค่ะนะคะปากดีทุกอย่างปากดีทุกเม็ดละค่ะทุกวันนี้ยังมาโอ้โหในกลุ่มเนี่ยยังมาด่าทอคนไทยว่าเป็นโจรสยามขโมยชุดมันมั่งละขโมยชุดไทยสบายเฉียงมันมั่งละขโมยอ่า อาหารมันมั่งละขโมยโขนมันมั่งละเออเนาะมันเป็นซะอย่างเงี้ยคนคนไทยเขาถึงได้โมโหคนถึงไทยเขาถึงได้เจ็บใจมีโอกาสเมื่อไหร่เขาก็นี่นะก็ นี่แหละค่ะสรุปนะคะอยากได้มากอดได้นะเขาเรียกว่าโลภมากลาภหายนะภาษาไทยคือภาษิตไทยวันนี้จะสอนให้น้องเคมนะคะน้องเคมเหม็นนะคะเขาเรียกว่าโลภมากลาภหายจำใส่สมองไว้นะคะเป็นไงคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับที่ว่าไม่เก็บค่าลิขสิทธิ์ครั้งนี้นะคะส่วนป้าบอกว่ามันแพ้ <laughs> มันแพ้แล้วค่ะอีแคมมันแพ้เรานะคะก็จบลงเพียงเท่านี้แหละค่ะหัวเราะกันยามดึกนะคะเดี๋ยวจะ ไปดูได้ที่เพจ เอ็ม อาร์ จี Sport นะคะโพสต์นี้ป้าเอามาอ่านคอมเมนต์ที่โพสต์นี้ให้ฟังแล้วก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมแล้วค่ะแล้วพบกันใหม่ดูว่าพรุ่งนี้นะคะแคมจะทำเซอร์ไพรส์อะไรอีกนะคะเดี๋ยวมารอดูกันหรือว่ายังไม่ทันถึงพรุ่งนี้ก็จะประกาศเก็บค่าโน่นค่านี่เพิ่มขึ้นมาอีกหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ขอบพระคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ